ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดชครับความเครียดเราด่าพอด่าเสร็จแล้วเดชาก็ไปเจ๊งคนดูก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกเยอะเข้าไปอีกมันก็ยิ่งเครียดหนักด่าเท่าไหร่เดชาก็ยังไม่เจ๊ง นะมีคนจะส่งของขวัญมาให้เดชาก็เดชาก็หัวเราะจุกรู จุกรู จุกรูเดชามันก็หัวเราะเยาะอีก ทั้งๆที่มีคนไปร้องเรียนมันญาติมัน เสนอข่าวซะใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งของขวัญให้มันปีหน้านี่อ่าเดชาต้องติดคุกแล้วเดชาว่าไงจุกรู จุกรูแล้วเราเป็นไงเราก็เครียดอีกแล้วทำไงก็ด่าเขาอีกด่าเขาอีกเครียดหนักเขาอีกด่าเท่าไหร่เดชาก็ไม่ตายสักทีไม่ติดคุกสักที
มะเร็งแดก
ยิ่งด่ามันก็ยิ่งดังคนดูก็ยิ่งเยอะ นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะด่าผมเนี่ย ก็วิธีการง่ายที่สุดนะครับคุณไม่ต้องมีความทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่ชอบผม นะครับพอคุณมาดูผมคุณก็เครียด เดชามันยังไม่เจ๊งสักทีนึงเมื่อไหร่มันจะติดคุกหรือตายพอเข้ามาก็ต้องนั่งด่าทุกครั้งที่เราด่าเนี่ยผมเคยคุยกับหมอจิตแพทย์นะมันจะหลั่งสารพิษเข้ามาในร่างกายเราด่าทุกวันทุกวันจะเครียด ต่อไปก็เป็นมะเร็งแล้วก็ตาย แทนที่จะอยู่ซะนานๆก็ตายครับตายเพราะอะไรครับหมอบอกว่าอะไรอ๋อคุณชอบ เอ่อทำไมคุณถึง เอ่อมีสารพิษในร่างกายเยอะอ๋อผมเข้าไปด่าทนายเดชาครับด่าบ่อยไหมครับทุกครั้งที่มันไลฟ์นะครับ พอมันไลฟ์ปุ๊บผมด่าครับ ด่าเนี่ยคุณด่าบ่อยทุกครั้งที่คุณไปด่าเนี่ยหมอจะเล่าให้ฟังนะมันจะหลั่งสารพิษออกมาออกมาเรื่อยๆในตัวคุณนะแล้วสุดท้ายคุณก็เป็นมะเร็ง อ๋อผมเป็นมะเร็งเพราะอะไรครับก็คุณไปด่าเดชาไงแล้วคุณไปด่าทุกวันเลยด่าไปด่ามามันความทุกข์อะ ลองไปถามเนี่ยเวลาเราเครียดมันจะหลั่งสารความเครียดเข้ามาในร่างกายเรา อาการก็จะกำเริบตอนแรกเราก็มะเร็งเริ่มต้น แล้วคุณด่าเดชาบ่อยทุกไลฟ์ครับ มีโอกาสปุ๊บผมก็จะเข้าไปด่าเลยครับแล้วเดชาเขาเป็นไงอ่ะเขาก็จุกรูครับ จุกรู จุกรูแล้วแล้วคุณด่าทุกวันเนี่ยเดชาทำไงอ่ะจุกรู เดชาฟ้องคุณไหมโอ้เขาไม่ฟ้องครับ เขาบอกเขาไม่ให้ค่าผมครับเอา แล้ว ก็แสดงว่าเขาก็เยาะเย้ยถากถางคุณดิ แล้วคุณรู้สึกไงครับผมยิ่งด่าหนักอุ้ยอย่างนี้สารพิษก็ออกจากร่างกายคุณเยอะขึ้นดิ โอ้ยไม่แปลกใจเลยนะครับที่คุณมะเร็งคุณลุกลามขั้นสุดท้ายแล้วครับ แล้วผมจะมีทางออกไหมครับหยุดด่าเดชาซะ นะครับอย่าไปดูเขามาดูปุ๊บมันก็เครียดพอเครียดก็ต้องด่าอีกพอด่าละสารพิษก็หลั่งครับ อย่างนี้ผมจะอยู่ได้นานนะก็คุณอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เช้านะ เอ่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณกลับบ้านไปแล้วก็คุณไปขอโทษเดชาเขาว่าเอ่อต่อไปผมจะไม่ด่าคุณแล้ว นะครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะต้องตายแล้วเพราะว่าผมด่าหนักพอด่าแล้วก็หลั่งสารพิษมันเครียด สารพิษก็มากมากขึ้นสุดท้ายก็ตายตายเพราะอะไรด่าเดชา นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าความเครียดเราด่าพอด่าเสร็จแล้วเดชาก็ไปเจ๊งคนดูก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกเยอะเข้าไปอีกมันก็ยิ่งเครียดหนักด่าเท่าไหร่เดชาก็ยังไม่เจ๊ง นะมีคนจะส่งของขวัญมาให้เดชาก็เดชาก็หัวเราะจุกรู จุกรู จุกรูเดชามันก็หัวเราะเยาะอีก ทั้งๆที่มีคนไปร้องเรียนมันญาติมัน เสนอข่าวซะใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งของขวัญให้มันปีหน้านี่เดชาต้องติดคุกแล้วเดชาว่าไงจุกรู จุกรูแล้วเราเป็นไงเราก็เครียดอีกแล้วทำไงก็ด่าเขาอีกด่าเขาอีกเครียดหนักอีกมะเร็งแดกสุดท้ายตายตายเพราะอะไรเครียด ความดันก็ขึ้นเบาหวานก็มา โอ้ชีวิตคนเราเนี่ยแม่งทุกข์จริงๆเลย คนไหนที่มีความสุขแล้วเขาดูนะเออเสาร์อาทิตย์พาลูกพาเมียไปเที่ยวไหน นะไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์เนี่ยบ้านผมติดซาฟารีเวิลด์เนี่ย นะครับมาเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจไปอะไรครับเอามาหากินเลย แล้วเอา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 มีคนถามเออพี่ทำอะไรครับนั่งด่าเดชาครับอ่าแล้ววันๆน่ะด่าเดชาครับ ชีวิตมันมันทำไมไม่เอาไปเวลาไปทำมาหากินเนี่ยนะครับนะมาด่าผมไม่ได้อะไรนะครับแล้วยิ่งด่านะมันก็ยิ่งขำแล้วคนดูมันนะมากขึ้นทุกวัน อ้าวไหนบอกว่าเอ่อพอด่ามันปุ๊บทัวร์มันลงเนี่ย เอฟ ซี มันหายหมดเลย เขาจะหายไปไหนแล้วก็อยู่เหมือนเดิมเพราะเดชาก็เป็นคนฮาจุกรู เดชาฟ้องใครไหมไม่ฟ้องแล้วครับ เดชาไม่ฟ้องใครเลยนะครับเพราะอะไรมันมองว่าอะไรไม่มีราคา เดชามันมองว่าพวกนี้ไม่มีราคาแล้วฟ้องไปก็ไม่มีตังค์จ่าย นะฟ้องไปก็ผมไม่มีตังค์จ่ายครับเอาแล้วทำไมมาด่าผมล่ะ เอ่อเอ่อผมกินเหล้าหนักไปหน่อยนะครับโดนคนอื่นปั่นหัวครับ คือชีวิตคนเรานะครับพี่น้องครับ นะ พยายามคิดอะไรที่มันบวกสร้างสรรค์ไม่ชอบก็ไม่ไปดูเขา อย่างผมเนี่ยผมก็ชอบการเมืองนะคนไหนไม่ชอบผมก็ไม่ดูนะ อ่ะนะ นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบจที่อุดรธานีระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ใครเลือกเพื่อไทยชอบทักษิณก็ไปเลือกเขาทักษิณก็เป็นแนวรุ่นเก่า นะสามสิบบาทรักษาทุกโรคนโยบายลดแลกแจกแถม นะแจกนู่นแจกนี่นะนะครับถ้าชอบชอบประเภทแจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียวประชานิยมก็เลือกทักษิณถ้าชอบแบบมีอุดมการณ์ ก็เลือก พรรคประชาชนพรรคส้ม ผมก็ขออนุญาตพูดกลางๆ จะครับ ถ้าชอบก้าว ชอบพรรคส้มก็เลือกผู้สมัครของพรรคประชาชนแต่ถ้าเลือกชอบแบบสไตล์ทักษิณแจกนู่นแจกนี่ประชานิยมแจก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 อย่างเดียวก็ ทักษิณก็แล้วแต่แต่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาแจกนะก็คงจะต้องกู้มาแจกแล้วเพราะว่านั่นประเทศเราจนแต่ใจถึง นะจนแต่ใจถึงอ่ะ นะจนแต่ใจถึงก็กู้มาแจกไม่เป็นไรแล้วครับชอบไหม ใครเคยได้คนละหมื่น ได้คนละหมื่นหรือยังล่ะทักษิณก็พูดนะ อายุหกสิบเอาไปคนละหมื่นนะเพราะว่า ถ้าใครชอบแบบนโยบายแบบป๋าก็เลือกทักษิณครับแจกอย่างเดียว นะครับแต่วงเล็บนะเงินที่เอามาแจกนี่ไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินของทักษิณนะเงินใครอะเงินภาษี เงินภาษีเงินใครอะก็เงินพวกท่านทั้งหลายเนี่ยก็เอาเงินพวกท่านมาจ่ายมาแจกพอแจกเสร็จแล้วไง ก็ต้องใช้หนี้ไง ก็แค่นั้นนะก็วนไปวนมากันประเทศเราก็อยู่กันแค่นี้แหละ นะเพราะนั้นเราก็แล้วแต่จะชอบบ้านใหญ่ไหมล่ะ ผูกขาดอำนาจกันมาตลอดไปเลย อ่าอุดรธานีก็มีบ้านใหญ่บ้านโตก็เป็นตั้งแต่ปู่มาพ่อพ่อมามาลูกหลานก็เป็นสมบัติเป็นสมบัติประจำตระกูลกันไปหรือจะเอาแบบเลือกแบบใหม่ๆเอาคนรุ่นใหม่มาก็อันนั้นก็ พรรคสีส้ม ยังไม่เคยได้รับใช้ประชาชนเพราะยังไม่มีใครเลือกเพราะนั้นก็แล้วแต่ว่าพี่น้องชาวอุดรจะเลือกแบบบ้านใหญ่ อ่านโยบายแบบป๋าอืมป๋ามาแล้วเนี่ยนะคุณทักษิณก็ขึ้นขึ้นเวทีนะ นะแล้วก็พูดว่าอะไรเนี่ย ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วครับอ่าคุณทักษิณแกชอบพูดผมกลับมาแล้วครับผมไปเที่ยวต่างประเทศมาสิบเจ็ดปีครับวงเล็บผมหนีคดีครับ <laughs> ก็ขำๆกันไม่มีอะไรแล้วครับ ผมหนีคดีครับโดนคดีทุจริตอยู่สามสี่คดีผมก็เลยหนีไปอยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปีครับไปทัวร์มา ตอนหลังก็ดูท่าทางแล้ว ผมน่าจะไม่ต้องติดคุกผมก็เลยไงเดินทางกลับประเทศ เพราะผมนะนอนฝันว่ากลับมาแล้วไม่ต้องติดคุกอย่างมากก็นอนโรงพยาบาลผมก็เลยกลับมาตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับ พี่น้องคนเสื้อแดงครับคราวที่แล้วผมเคยชักชวนพวกท่านไปประท้วงครับบางคนก็ตายครับตายจริงๆนะบางคนก็เจ็บครับเจ็บจริงๆนะบางคนก็ติดคุกติดคุกจริงๆนะครับ นะทักษิณก็บอกขอบคุณนะครับที่ส่งผม ถึงที่แล้วครับนอกนั้นเดี๋ยวผมขึ้นภูเขาไปเองครับ นะตอนนี้ก็คุณทักษิณก็ขึ้นภูเขาแล้วครับขึ้นไปชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจครับ ขอบคุณมากนะครับ พวกที่เจ็บจริงตายจริงติดคุกจริงนะครับผมจะไม่ลืมบุญคุณของคนเสื้อแดงนะครับ เราจะเจอหน้ากันตอนหาเสียงนะครับ นะไว้ใจผมเลือกผมนะครับ ไว้ใจผมเลือกผมนะครับ นะพวกคนเนี่ยพวกคุณเนี่ย เจ็บจริงติดคุกจริงตายจริงแต่ผมเนี่ยชั้นสิบสี่ นะครับ นะ นะครับก็ชั้นสิบสี่ครับนะครับ คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนเก่งนะแกเอาตัวรอดตลอด เสื้อแดงเนี่ยตายจริงเจ็บจริงแล้วก็ติดคุกจริงแต่คุณทักษิณเป็นไงไม่ต้องติดคุกเป็นคนเก่ง นะแกเอาตัวรอดแต่ว่าประเทศชาติจะรอดหรือเปล่าก็พี่น้องประชาชนก็ลองดูเอาดูว่าลูกสาวคุณทักษิณเนี่ยมาบริหารเนี่ย นะแพทองธารอาจจะรอดแต่ประเทศจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ลองคิดดูนะครับนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ก็ลองฟังดูนะครับว่าจะชอบแบบไหนถ้าชอบแบบลดแลกแจกแถมแจกแถมสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับนะครับแจกนะขึ้นค่าแรงอะไรนโยบายประเภทแรงๆก็ต้อง ประชานิยมต้องทักษิณแต่ถ้าเกิดว่าอุดมการณ์อยู่กับความจริง ก็ต้องพรรคสีส้ม พรรคสีส้มในการหาเสียงถ้าถึงฟังพิธาบอกว่า อุดรธานีมีมรดกโลกอยู่สองแห่ง แต่ปรากฏคนไทยทั้งประเทศไม่มีใครรู้เลยว่าอุดรมีมรดกโลกสองแห่งแสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมานายกอบจและนายกรัฐมนตรีไม่เคยโฆษณาประชาสัมพันธ์มรดกโลกที่อุดรทั้งๆที่มรดกโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับมรดกโลกเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับแต่ไม่มีการประชาสัมพันธ์เลยฟังแล้วตกใจนะพิธาเขาเขาเขาจุดประกายบอกว่าถ้าเลือกผู้สมัครจากอ่าอ่าพรรคสีส้ม พิธาจะเป็นทูตวัฒนธรรมเลย ทูตท่องเที่ยวแนะนำเอาคนมาเที่ยวมรดกโลกที่อุดรนี่ผมยังอยากไปนะผมยังไม่รู้นะอุดรมีมรดกโลกถึงสองแห่งฟังแล้วตกใจนะผมต้องเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น เดินทางไปเที่ยวเมืองจีนซึ่งเต็มไปด้วยมรดกโลกเดินทางไปเที่ยวตุรกีมรดกโลกเยอะมากเดินทางไปเที่ยวลอนดอนไปอังกฤษมรดกโลกเยอะเราไม่ทราบนะครับว่าเรามีของดีแสดงว่าที่ผ่านมาคนในจังหวัดอุดรผู้ว่าราชการจังหวัดสส นายกอบจ ทำไมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยว นะรายได้จากการท่องเที่ยวคือรายได้หลักของประเทศเรานะครับอย่างอื่นเราแข่งขันสู้เขาไม่ค่อยได้ เทคโนโลยีอะไรต่างๆเราก็สู้เขาไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นนี้ถือประเด็นสำคัญนะ พี่น้องว่ายังไงคิดเหมือนผมไหมครับ นะ เออ ไม่น่าเชื่อนะครับ เออ